ขอกราบสวัสดี เอฟ ซี เบิกทรัพย์นาคีทุกท่านเนาะค่ะมื้อนี้แอดกับผ้ามาต้นไม้ใหญ่นะคะ ซึ่งต้นไม้ใหญ่ให้โชคให้ลาภนะคะ เป็นต้นยางใหญ่ค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี ความสูงนี่หลายพันปีเนาะค่ะ คนโอบอยู่ประมาณเจ็ดแปดคนพุ่นละค่ะนี่ถึงสิกอดได้เนาะค่ะ พี่น้องเขามาแล้วก็ขอกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนในทางช่อง เบิกทรัพย์นาคีเนาะค่ะ เบิกทรัพย์นาคีจะเขาไปหาแนวทางให้ เอฟ ซี เนาะมื้อนี้ค่ะ เขามาแล้วค่ะ ขอคนละหนึ่งแชร์กดแชร์ออกไปได้หลายๆเด้อค่ะโอปอฮะมีสุดเพิ่นเอามาถวายผ้าเจ็ดสีโอ้หลายร้อยปีเลยค่ะนี่ โอ้ยมันบ่แม่นสิบคนกอดจังสีหุ่มพุ่นนี่นี่
พันนะผมว่าคนพัน สิบคนโอบแล้ว
สิบคนโอบค่ะพี่น้องกกย่างไง เพิ่นเอาชุดมาถวายเพิ่นได้โชคได้ลาภ
ครับ
เพิ่นซองน้ำต้นต้นย่างนี่แหละค่ะ
โอ้ส่วนมากเขาได้โชคจากต้นยางนี่แหละครับ
แม่นเป็นพันปีพุ่นนี่นี่ต้นบักใหญ่หนึ่งสิบคนกอดกับบ่หุ่มหรอกนี่
อืม
มาพาเขาไปเบิ่งใกล้ๆ
ครับ
อือหือค่ะ สุดเพิ่นเอาสูตรมาถวาย น้ำขางต้นเป็นโกนเนาะพี่น้อง
ครับ
เป็นโกนจังสี่เนาะอืมเบิ่งดูโอปัว
โอ้ต้นไม้ใหญ่มากครับผม
เป็นโกนเป็นหูน้ำหลอบต้นสีโดนแห้งเด้อค่ะ จนได้เป็นโกนเป็นหูเนาะ
อืม
ต้นไม้ไง
ต้นไม้ใหญ่มากครับ
ผ้าเจ็ดสีเพิ่นก็เอามาผูกให้เนาะค่ะ แม่เพิ่นให้โชคเนาะค่ะ อยู่นี่เนาะ
ครับคือเขาดูต้นไม้เหรอครับ
ค่ะเบิ่งขอโชคนำต้นไม้นี่ละค่ะ
โอ้ทีนี้เราจะ
อ๋อค่ะ
ให้ เอฟ ซี ได้ดูนะครับผม
ซองเบิ่งเด้อค่ะ เอฟ ซี ทั้งบ้านปาดเบิ่งเดียวเบิ่งเครื่อง
โอ้
สูงแห้งค่ะพี่น้อง
โคตรน่ากลัวเลย
ยืนอยู่นี่จนย่านขนลุกเลยพี่น้องเอ้ยปาดค่ะ บรรยากาศมื้อนี้ก็ครึมครึมๆเนาะครึมครึมฟ้าครึมฝน
ครับ
เหมือนว่าฝนสิตกนี่ล่ะเอาให้ เอฟ ซี ซองเบิ่งไกลๆเพราะว่าต้นใหญ่แห้งเบิ่งไกลๆมันสิบ่เห็น
คือต้นไม้ต้นนี้มาขอโชคขอลาภใช่ไหมครับแสดงว่าคนมาขอเราได้ถึงได้เอาชุดมานะครับเนาะ
แม่น ค่ะ
อืม เอาเผื่อมีตัวเลขนะครับ เอฟ ซี ครับ
แนมดีๆมีเลขค่ะ แนมเบิ่งลายไม้เนี่ยค่ะ
อืม
ลายไม้เปลือกไม้น่ะสิส่องเห็นเลข
ครับ
อายุนี่บ่พันปีเป็นพันปีแล้วบ่ หลายร้อยปีนี่บ่ขาด
สิบคนโอบ
แม่น
สิบผมสิบคนโอบแหละต้นไม้ต้นนี้ครับ
นี่คือฐาน นี่คือฐานไม้นะคะ ฐานต้นไม้ เห็นบ่ค่ะ เอฟ ซี เห็นคอมเมนต์ใต้คลิปได้เด้อค่ะ อยู่ไหน เห็นตัวไหน เอาค่ะ โอปอเห็นละโอปอเห็นตัวใดทางพุ่น เห็นสอง แต่ว่าแอดเบิกทราบเห็น เห็นอยู่ทั้งพี่ค่ะ ห้าสาม นี่ห้าสาม ลีเดอร์โอปอนี่ห้าสาม
ไหนตรงไหน
นี่แล้ว นี่นี่นี่ห้าสาม
เออ ไหนครับ
นี่อยู่หมองฐานนี่แล้ว เห็นบ่ อยู่เงาอยู่ฐานไม้เงาไม้ เอิ้นเงาไม้เนาะ
ครับ
เห็นห้าสามเห็นบ่
อืม เห็นแต่สามนะครับ เออ เห็นห้าสาม
อืม เลขสามมันงาม เลขสิมาสามเด้อพี่น้อง เห็นบ่นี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 ่ซูมเบิ่งหมองนี่ ให้ เอฟ ซี เบิ่ง เห็นคือกันบ่ห้าสาม
อืม เดี๋ยวซูมใกล้ๆ
เพิ่นก็มาซองเอาจังซี่ล่ะค่ะ เพิ่นเห็น เลขเพิ่นก็ไปซื้อ เพิ่นก็ถือกัน
อืม
สาธุเด้อแม่ย่าเอ้ย ลูกหลาน มาขอโชคขอลาภบ่ได้มาลบหลู่ อ้าว
ครับ ชมกันต่อนะครับผม
ลูกหลานขอโชคขอลาภเด้อแม่ย่าเอ้ย ให้ เอฟ ซี ทางบ้านเห็นโชคเห็นลาภเด้อ ให้ลูกหลานได้โชคได้ลาภ อืม ขึ้นชัดชัดบาดนี้ห้าสาม
ห้าสามนะครับ
ห้าสาม เห็นสองตัว เดี๋ยวเบิ่งอีกตัวหนึ่งก่อน โอปอเห็นบ่ค่ะ
เห็นครับ เห็นครับ ห้าสาม เอฟ ซี ก็คอมเมนต์ใต้คลิปดูนะครับผม คือ มาส่องเอาใช่ไหมครับ แล้วก็มีโชคมีลาภ
ค่ะ เพราะว่าเปลือกไม้นี่เป็นลายลายตัวเลข
แต่ที่รู้ๆต้นต้นไม้นี่สิบคนโอบครับ
อืม เพิ่นก็มาส่องสิล่ะ เพิ่นได้สูตรได้หยังมาถวาย
อืม
แต่ที่แน่ๆเห็นแล้วห้าสาม
ครับ
ค่ะ โอปอเห็นบ่น้อโอปอเห็นตัวใดอันเบิ่งซอยกันดูเพิ่นคือได้โชคได้ลาภ
เป็นห้าสามสี่นะครับ
กันเบิดบ้านแท้ โอปอเห็นหาสามสี่
ครับผม
เงื้อบาทนี่เอฟซีอยู่ไส
นี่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 ตรงนี้นะครับ อยู่ตรงนี้นะครับห้าสาม
เจ้าย่างเข้าไปเบิ่งดู เจ้าย่างเข้าไปใกล้ๆดูเอฟ พา เอฟ ซี เข้าไปใกล้ๆดู เจ้าเห็นหม้องใดหาสามสี่
นี่ครับ
โอ้ค่ะ โอปอเพิ่นเห็นเด้หาสามสี่เพิ่นว่า
ห้าสามสี่นะครับ
เป็นลายเปลือกไม้บ่โอปอ
ครับผม บางคนอาจจะเห็นไม่เหมือนกันนะฮะ
หืม
ก็ลองพิจารณาดูครับผม คอมเมนต์ที่ใต้คลิปนะครับ
โอ สังเกตว่าเฮามาขอโชคย่านี่ อีกาฮ้องตลอดเลย
ครับผม
อืม
แล้วมันมันมันน่ากลัวอะไรเงี้ยครับผม
อืม ค่ะ แอดก็จะสรุปเลขต้นยางใหญ่เนาะค่ะ โอปอเพิ่นเห็น แอดเห็นหาสามเพิ่นเห็นหาสามสี่เนาะค่ะ ต้นยางใหญ่หรือว่าแม่ยานาง แม่ยาย่างใหญ่เนาะค่ะ ค่ะ เป็นแนวทางฝาก เอฟ ซี เอฟ ซี เห็นตัวใดคอมเมนต์มา ค่ะ เบิ่งในมุมไกลก็ได้เนาะค่ะ ห้าสามสี่ค่ะ สรุปตัวเลขเนาะ เอา เอฟ ซี ทางบ้านก็ซองเบิ่งแอดก็สิเปลี่ยนมุมให้ซอง แต่ว่าแอดว่าเห็นหาสามหันมาทางมุมนี่ก็เห็นหาสามคือเก่า โอปอเพิ่นเห็นห้าสามสี่เด้อค่ะ โอ้ค่ะ ทางนี้ก็ เห็นชัดเจนอยู่ได้ทางนี้ก็ได้ เอฟ ซี เห็นเป็นตัวใดคอมเมนต์ใต้คลิป โอ้ย ทางนี้แห่งชัดค่ะ เอฟ ซี เห็นหาสามค่ะ ทางนี้ก็ได้ แต่ทางพุ่นเห็นหาสามสี่ ค่ะ เอฟ ซี เห็นตัวใดคอมเมนต์มาเด้อค่ะ ทางนี้ชัดเจนแห้ง เห็นไทยบ้านเพิ่นมาซองมาขอโชคกันดีค่ะ เพิ่นได้เพิ่นก็เอาเสื้อผ้า เอาชุดไทยมาแขวนนะคะ แอดก็เลยอยากพา เอฟ ซี มาซองเบิ่งในคลิปนี้เนาะ เพื่อมีผู้ตาดีโชคหมาน สำหรับสายตาของแอดมิน เบิกทรัพย์กับโอปอเห็นหาสามสี่เนาะค่ะ สรุปในตัวเลขคลิปนี้ เอฟ ซี เห็นเป็นตัวใดสามารถคอมเมนต์มาได้ งวดวันที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ พิจารณาเป็นแนวทางนะคะ มือนี้ผ้ามาซองแต่เสาเนาะค่ะ กับแม่ยา เพื่อแม่ยาเพิ่นให้โชคให้ลาภ เอฟ ซี อาจจะเห็นต่างจากแอดมินก็ได้เนาะ การส่องตัวเลขนำต้นไม้นี่เฮาต้องใส่ความสามารถสายตาไผสายตามัน เอา เอฟ ซี จะเห็นคือแอดมินบ่ก็ลองพิจารณาเป็นแนวทางค่ะ ทางช่องก็เป็นสื่อกลางเป็นแนวทางนะคะ มื้อนี้ก็ยังอยู่บ้าน อุบลอยู่นะคะ เอฟ ซี เนาะ ค่ะพามาซองต้นยางใหญ่ในเขตอุบลราชธานี ค่ะชอบในคลิปนี้ค่ะอย่าลืมให้กำลังใจกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกด subscribe ทางช่องเบิกทรัพย์นาคีนะคะย้ำห้าสามสี่ค่ะ หรือล่างห้าสามเนาะ ค่ะตัดเลนเอาเด้อค่ะห้าสามกับสามสี่ ห้าสี่สี่ห้านี่ตัดเอาเด้อค่ะในสามตัวอ่ะแอดก็สรุปให้เป็นห้าสามสี่เนาะค่ะ กราบขอบพระคุณ เอฟ ซี เบิกทรัพย์นาคีหลายๆที่เขามาติดตามในคลิปนี้ ให้โชคให้หมานให้ร่ำให้รวยกันสู้ผู้สู่คนเด้อค่ะ แอดก็สิขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้พ้อกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีงามๆค่ะ สวัสดีค่ะ ฝากไว้เป็นแนวทางเด้อค่ะ ชอบก็ตามบ่มักก็ผ่านค่ะ